มัางเที่ยงอันนันเฮือนเก่าฮะละมัางเฮือนเก่าบรายจัดเป็นระเบียบอืเพิ่นเลยให้จัดไว้เป็นระเบียบโดยเพิ่นว่าในอะไรเหมือนเพิ่นว่าสิเฮ็ดให้เฮือนลังลังลังไม้ลังไม้อยู่บังเก่าบ่ขึ้นในอะไรอยู่บงเก่าแะละอยู่บ่นนี้แหละอ๋อแต่เที่ยงใเพิ่นสิให้ยด้อโดยเื่อได้สิไปเฮ็ดอยู่ใช้ก้อนตู้บ้านแถวนี้แหละอังเถอเท้านั้นบ่อยากใางหายเหตุก่คไม้เป็นไดไรได้ ยามนี้ยามฟ้ายามพุ่นเอาบ่นเดินเนาะแม่นๆอยู่พุ่นแหละเอาวังเดินหม่องขี้นู่นๆสูงๆนี่ก็ได้เนาะอ่าพอยามฟ้ายามพุ่นงกกไม้เฮาบ่อยากกรบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนนเพเนาะ่ชมงสุว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ บสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกแต่นหนึ่งด้วยสิเป็นพี่น้องลาวพี่น้องไทยเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเลยยินดีตอนรับทุกทท่านเนาะเข้าสู่ช่อง YouTube ของวิาเวียงชายใจกันโดยวีสองพี่น้องเนาะอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยฮะพี่น้องเนาะเวียนกลับมายามแดงแดงกลับเข้ามาทางบ้านทางก์เงินของไอ้ชวนพี่น้องเนาะอ่าพอห่างลูกสีลูกห้าฮะได้พี่น้องเนาะอยู่ในเมียเพิ่นผู้นึงพี่น้องเยเนาะทางเบิดทางมวลเพิ่นก็มี ลูกอยู่5คนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าในคอนเทนต์อ่าที่ว่าเฮาได้ถ่ายเพิ่นวันแรกเนาะพี่น้องพราลูกเพิ่นมี4คนอ่าที่จริงแล้วก็บอกอยู่แล้ว่วาลูกละ5คนพอมีเอาเมื่อผู้นึงลูกละเนาะที่เมื่อน,นําเมอ่าก็เลยเกิดอ่าเขียนว่าลูก4เนาะองเนาะในคอนเทนต์ันนี้เนาะพี่น้องเนาะได้มาทั้งบ้านทงเฮือนเพิ่นอ่าในมื้อนี้ ก็เข้ามาถามไทยหรือว่ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิงได้ชมหลังจากที่ว่าเพิ่นได้เฮ็ดเมื่อวานนี้เราเพียงเนาะได้เฮ็ดหรือว่ามงลังคาเพิ่มหรือว่าเฮ็ดหันเฮ็ดนีเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยพอให้มันก่วงเพราะอได้เป็นตาอยู่เราเพียงนเนาะพราได้อยู่ด้เศ้าพี่น้องเลยบ่เ,ยเวียงกับอะไ้มาอัปเดตเลยแต่เศ้าพุดอทีจมงานบนอเซนอาจจอันมาอัปเดตอยู่หรอกพี่น้องกันเนาะกังไดกันเราเบิงเราส้มน่วมกันพี่น้องเลย ผุน่ะเรามาแต่หาเห็ดบ่ทางผุนเอาเพี่นโอ้โหยงังมาแต่ผุนมาแต่หาเห็ดมากับเขาบ่จิตบ่คำื้อนี้พี่น้องเลยอ่าไปเบิง่งกำลังมาแต่หาเห็ดแหละเพิ่นกับมุงรังค้าไม่เนาะพี่เนาะงมาเพิ่มมองอีกเมื่อวานมาเบิง่งมาส้มน้องกันพี่น้องเลยอ่าดีวะเงยใจเนาะ ช่วงนี้ก็เฮ็ดออกลายพี่น้องเนาะผู้คนก็ค้ายยายไปน้ําทางอยู่ก็ออกลายก็ยังถึกคึกว่าสิถึกก็บ่ถึกยังแพงคือเก่าพี่น้องเพราะว่ามันหายะกโอ้เอ้าลูกเพิ่นให้เนาะอ่สบายดีเด้อทีมงานสบายดีสบายเลยมานํากันมื้อนี้บ่คําแล้วให้วนาคักแล้วบ่บาดนี้แลจังได๋เออแม่นบ่เห็นงแน่เนาะ เอฟซีลืมเแล้วป่ะจ๊ะลืมแล้วเนาะกเลยกันเมสามมื่นสี่มื่นนี่ดิเออไ่ได้ลงคลิปเลยบ่ตอนเทีนนะล่าสุดนีได้ไปหาไอ้ไผุ่่นี่เต้มื่อนั่นพุ่นเ๋อตอนเจ้าไปมอบมันปะทูมันยังไงเพื่อนบอกล่าชุดไดกันแร็วเลยทูจนเน่าไมเนาะท่จนเน่าไม่เราปาทูจนเน่าเราจักเน่ายัางเน่ายาเรา นอนซ้ำในก้นในก้ยนี่เรากแท้ยองชัยนีเป็นประทูว่าค้ำแล้วบอกเดี๋ยวใจมึงเคยมาคือเอา่อขนขวัอ๋อเดียวเดียวปุ๊บไปเบิ้งเปินสิมานังอยู่พี่บอกคือเนี่อะไรอปุ๊บว่ากินนี่นะฮะมนเมนๆมนหะก็มาหอดนี่โดยอ่ สบายดีเ้อสบายดีล่ะสบายดีมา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 นั่งมานั่งนั่งอยู่ใช่นั่งอยู่ใช่มายังเพตังเอารงมายังฉันผสิกวสิกเฮะวอ๋ยันผลโตกเมื่อกี้นี่บอโอยวาสิกาให้พยูโอวาสิมะมุงไงเพิ่อยูยันผลโต๊กข้าบใบเซนข้ามาบ่เออ เห็ดแล้วจังม้วเมื่อวานนี่คือว่าเห็ดแล้วมื้อนี้บ่เห็ดเด้วว่าเออเห็ดแล้วเลยเมื่อวานนี่เนาะพมเวียงกับเมื่อก่อนพี่น้องเมื่อยันมันครับเดี๋ยวเดี๋ยวลมกันก่อนเดี๋ยวจังลมเนี่ยเนี่ยจิ่นนั่งอยู่พุ่นบอกคือผมานั่งอยู่นี่อมานั่งพี่นั่งอยู่ในน้ำดุกแต่หาเห็ดได้บ่ได้ชงซ้ำต่อ เออได้2ชําดอกมันแปลจักเทื่อแล้วมื้อนี้เทื่อเทื่อเดียวนั่นละอืเช้านี้เทื่อนึงเช้านี้ได้ได้บ่ได้50พับโอยังยจูมอยู่บ่โดยให้จูมอืมแสดงว่าเฮ็ดเริมออกหลายแล้วเนาะเริมเริ่มออกแล้ว2มื้อ3มื้อก็มด เห็ดนี่นะโดยเห็ดอันนี้คือสิ่งแวดล้อมชื่อไปโค้แค่นี้นะบ่โดยไปเท่านี้แหละมันยังมีปลามีโลนอยู่โดยผลไม่ได้ตกบ่ทางนี้คืนตกบ่บ่ได้ตกตกน้อยนึงคือเห็นน้ำแถวทางเขามาตกแดงวานนีมบ่วานิมบ่แรงวานนีมบ่คือว่าบ่เห็ดตกบ่เห็นบ่ทางนี้ตกน้อยเออตกน้อยนึงอืมตกน้อยนึง เดี่ยวเห็ดพากันเดีวเลยใช้เบิดเลยบ่อช่างสีพอดีเบิดเลยสิบแผ่นเลือแผ่นหนึ่งกันอ๋ตอ,อต่อบ่โดยกันตัวนั้นอ๋อต่อกันลงมากันไว้ตัวนั้นบ่นบอนี่บ่อน,นี่เป็นบ่อน,นี่จะลื้อเข้ามาใช้มงนี้โดยตัวน,นี้เห็นบ่นมีแผ่นเลยบ่พออืมเป็นบ่พอโดยโอ้ทางบ่อเซนเข้ามาเหมือน,นี้เนาะโดยเพิ่นว่าในไรสั่นเอาหน้ามัยซอยนี่อนามัยยังอ่ะเพิ่นแล้วเก็บซอยมาใหม่ไง อ๋อเก็บไม้เช<ด>ี่ยวไปเอามาแต่ทางไรไม้ตัวนี้คือบุห็นตะกี้ไม้มั่งเทียงอันนั้นเฮือนเก่าฮะล่ะมั่งเือนเก่าบใบจัดเป็นระเบียบอืเพิ่นเลยให้จัดไว้เป็นระเบียบโดยเพิ่นว่าในาไร่เหมือนเพิ่นว่าสิเฮ็ดให,เห้หเฮือนล้างล้างล้างไม้ล้างไม้อยู่บังเก่าบ่ขึ้นในไร่อยู่บงเก่าอัละอยู่บ่นนี้แหละอ๋อแต่เองเทิงนี่เพิ่นสิให้ยดืย้อโดยดื้อแต่จีไปเฮ็ดอยู่ใช้ก้อนตูมบัน เท่นี้แหละอังเถือแถวนั้นบุอยากแห่งเหใกล้กุ้งไหมเป็นอะไได้ยังงามนี่ยามฝ่ายามผุนเอาบันเดินเนาะแมีผุนแหละเอาบังเดินมุงซีนู้นซสูงๆนี่ก็ได้พอยามฝ่ายามผุนกุ้งไหมเขาบุอยากแห่งเห็ดใกล้เป็นไรยานเลยยันลมยันฝ้าฝ่ามายังไงแล้วหากระเฮ็ดขึ้นว้านนี่จะได้มากยังไดวบ้านนี้เนาะเออชิได้ชิได้หม่างเลยมือมือไหเพิ่นบกช่างการ ยังมีทันได้บอกบอกดูอ๋อพันบอกจาสีมาแต่สีเฮ็ดสีเฮ็ดไหวแล้วมืงอื่นอ๋อสีคุดตัวนี้ก่อนบอกเออเพอได้มงพาอย่างพอได้อ๋อาสกสีมงแล้วเอาเสกสีเทิงกัแล้วมงอ๋อได้อยู่เลยเลยลูกไปใช่เบิร์ตสบายนี่น้องเปรเพื่อนยะเอาไปมามางปะไปเด่นบ่จักไปทางใดไปิโอ้ย่าพันนอกยาพันเดินไปหา แร้วว่าไปหาเห็ดบ่ไปอันหาเห็ดไปจากได้เด็กหน่อยตามหมู่เขาเขาเคยไปบ่แต่เขาก็เคยไปโอเ,เคยไปอ้ายอันภูมาอันขายเห็ดให้คอยบ่เห็ดซอยจาวานโดยจนแล้วบ่จนแล้วอืมเอาเงินให้เขาสิบสองพันพอได้ซื้อกินโดยโดยกินไรข้าพิ่นจับเพิ่นบายซอยเนาะโดยโอมาหนี้หละเพิ่นว่า ายเจ้าเอาดินเข่าบองเพื่อนหอยอยู่ดินบอกเพื่อนไ่ได้บอกครับมันต่ำมาห้อยอยู่ขึ้นพอเพื่อนบม่ได้บอกรองจะอย่เขาอีกเนาะแต่เพื่อนว่าว่าสิมาเห็ดให้ไหมเพื่อนมาแจ้งไว้เนาะโดยเพื่อนมาแจ้งว้มาบอกไว้โอ้แต่ก็บ้านเกาเนี่ยแหละแต่จำไม่ได้โดยโดยอืมก็ดีแด้วัาดีแด้วัามีแต่บาเตรียมอ่าเตรียมอันเห็ดอันตัวนี้นะ เห็ดตัวบนบนอยู่บนเช้าสมมุติว่าเอาได้มากได้ย well, <come> ังออกได้วัดเอาวัดจะได้เห็ดอ่าบนอยู่บนเช้าไหมโดยเพื่อชิได้เอาเห็ดเทือนดังหนึ่งมันหมด้แล้วง่ายเลยเป็นเป็นเดือนแล้วเนาะแมนแมนแมนเทือนจำนี่หน่าหน่าจะประมาณเดือนหนึ่งประมาณชั้งหน้ามันก็ขึ้นอยู่กับสร้างคำสร้างผู้เพิ่นมีสีมือเนี่ยเพิ่นเพิ่นไวเนี่ยเพิ่นจับเห็ดปุบปับปุบปับกะ แนวนึนงมันก็กสีอีกแนวนึงอีกมันก็สีใบเนาะแม่นแม่นเป็นช่างบางเทือบางทีกับบางบางบางคนกับเป็นช่างอยู่แต่ว่าบางคนกับแง้มเบียดยามงานนะดำให้ดำหนายังบ่๊อตแบบนี้นะแล้วแล้ว,<อ>ลว,ลวสางผู้แลว้วผู้แล้วปะถักกระไล่ผู้แล้วแลนน้วยันไงอือ แต่ว่ามือหอดนั build, ้นเมื่อหดอนรักษาไม่ได้ฝนตกหำควานว่านี่บ่เฮงทางโน้มทางยังคอยคิดว่าบบแล่ล้เฮื่อนจ้ะหนูมืดเมืด้แถวนี้บ่หักประตูกบ่หักประตูกบ่โบแล่ล้อเฮือนในชวนว่ะกำลังเพิ่นกำลังเฮ็ดนี่ว่ะทางโน้มอีกได้ในชวนเนียบัมีรมบ่ทางนี้บ่บันมี คิดรรว่าในไรกันเฮ้อว่ะผลห้มในนอนอยู่แล้วว่ะมื่อธรมรมดาหากช่างกระซี่นี่ได้ตอกตะปูอยู่เนาะเออได้ตอกอยู่โอ้แถาเขามาั่งเขายังออกมายังกับนี่แต่ว่าสมมติว่าเพิ่นเห็ดให้ยมายังกับว้เห็ดเฮือนครัวใบมุงวางล้างพื้นล้างไผ่ยดยอ่ามันยังหมดลำเพื่อนเฮานป็นกันอีกแบบนึงอืหากามาได้เห็ดนี้คือ,ค,อคือเขาว่าออกในเอฟซีเนาะ เป็นใหม่เป็น,ย,น,ปนยังนไงเปลี่ยนใหม่ไปเปลี่ยนใหม่เบิร์ดไอเก่านี่มันมันใช่บ่ได้เพราะว่ามันโลกมันถึกฝนได้ฝ้าลาปีเลยมันอันนั้นมันเปืออ่อยเขาบล่ลาบ่ได้เข่ามาบ่เหมือนบอลาบ่บ่ได้มาบ่ได้มาบ่โดยโอ้มีแต่ลาวสาม <c oughs> สามคนสามคนเนาะบ่เซนเนาะบ่เอ็นบ่ไผ่เนาะอื เพราะพ่อเพิ่นอยู่ทางเนี่ยพี่เนาะพ่อเพิ่นอยู่วันขวัวเมืองจำพรขัวเซนเลย,าเยถามเพิ่นเพิ่นกับามาแต่นี้ได้เห็ดยังสู่ลูกชิวเต้ากินมนั้ยนี่กินของเพิ่นมาผาโอ้เป็นชื่อของผาของต้นมาคือเก่าเนาะโดยแล้วก็เอาแกงเห็ดทะเลน้อยนึงเสานี่โอ้บางหยาเริ่มติดเี่อเลี่ยนี่กระโปรงยีดานี่บางหยาเริ่มมันนั่นเด้อเนีเ่ ซ้ำสีนั่นเนาะเชื่อแบบนี้บบมีบ่เชื่อแบบนี้เอาของเด็กน้อยนี่นะเพื่อนบมมากใช่บ่พอปกติยามนี่มันเป็นยามนันยามหนาวอย่างนุ่งแบบนี้คำยามห้อนี่นุ่งแบบบางคำนี้อ่ามันแยงสีภายในผู้หญิงปกติอันผมเพิ่นนี่โบเคยจงเงาบ่เออ เอฟซีเพิ่นจนว่าห่างบริษัดเมื่อตัดเทือาในตัดตัดไนนเอฟซีเพิ่นจนว่าเป็นผู้ชายเบิดแม่เป็นผู้หญิงเนาะผู้ชายมีแต่บางคำนี่กับผู้อยู่นั่นเองฮะเนาะโอ้เลยเลยชาวนี้ก็ไปเนาะหาเห็ดมาเนี่ก็ไปอีกอันนี้ก็ไปแล้วก็พอแล้วว่าสีกินแรง ไ oh. ม่ได้เอยอ mm hmm. มมันมันยังออกมันยังหน่อยอยู่คือตัวเจ้าออกมาเมื่อวานนี่เนาะ <Do. S 1> ดรอกมันยังหน่อยอยู่มันมอย่กเหินมันมันออกน้ำโพนหมอยชวนคือน้ำเดินน้ำอย่างตัวปลาน,น้ำโพน <Do. S 2> oh. น้ำโพนน้ำโพนน้ำดงแถววะแถวนี้ได้เนาะแถวนี้แหละมันกับพ่อได้ไลยนะได้ประมาณพอได้แกงมอหน่อยัช hmm. นไหม สามังหัมมาพอไปห้าเฮ็ดไปแต่หึงเต็มแล้วตนโตัว,ต,วตัวนั่นมันเป็นยังจะคือสันสันส,สันสันเศาอยังอันเป็นเศา oh. ต่อเศาต่อตัวเก่าแหละโอ้เ้าต่อเพิ่งล่างนั่นเศร้าต่อแล้ว เรียนไม้เมื่อเอ่นเนวศีได้ปลูกบรรยู่แล้วปลูกปลุกขึ้นพออันนั้นเลยไอ้ชวนปลูกขึ้นปลูกขึ้นไว้ว่าเห็ดห่านอยู่อยู่อันให้มันวิทหนาดินฮะเออแล้วจะเอาไม้แป้นตะเทียงนม่นเอาไม้แป้นเนี่ยมาปูบ่อนปูเลยลังคาชวนชวนลังคามันกับห้าวโบอยากใสช้างกระซีกับห้าวพระตังก็ได้เมาอยู่ชั่วคราวเลยพระตังมงเงาเห็ดคือนั่น คำชังกะซีกับขาต้องได้เห็ดโค้งไมมขึ้นทือเก่าอนะันน<ด>ี้ทุกทูชังกะซีใช่แช่ชนนะั้นไม่หนกักใจเว่าเห็ดปวกนี่บพรบว่าจะเป็นนันเห็ดปวกรุ่นเห็ดปกใหญ่นี่ก็ออกลายบบทาณลายก็บพอได้ลายก็บอพอได้คลายพอได้คลายเนาะมันมีมีข่ามาซื้อป่ะไม่โอมันออกช่วงลายช่วงปลายเห็ดกิน

เป็นอะไรทางเมียอะไรติดตมาได้บอช่มอยได้บอกเมื่อบ้านมีทุกขคอยอยู่ในโทรศัพท์คอยจะลังไงลังไยลังายคนรังายคนตัวไหคนผพ้ใไดก็ลังายออกโทรศัพท์ยามันยาได้อายบัได้ชวนได้มันชุดเลยโดยเขาอายอดเด้ลูกเต่าบัได้อยู่ได้กินเด้โดยคือเห็นในคลิปว่ะเห็นในคลิปว่าเราว่ะมีท่าเจ้าน่ะ อยากได้หัวตัวหนึ่งคำบาทหนึ่งบอกคือชงบาทบอกชัมบอไงว่าเราอย่างหายแต่งไม่บอกจังวะคำคำเลยบอกคือแบมีคำนะจังวะเจ้าบอไดร์บอกน้ำเมถาว่าไะบอกเออเมื่อน่ะบอกแต่น้ำเมียบอกแต่น้ำเมียอืมบอกม่แต่ขอว่าเมื่อเรื่องเมถาว่าอ๋อเลยเลย ถ้าว่าเป็นอันขีดคล้องนี่ถ้าว่าแบบว่าเอาไปซื้อเอาสินน้ำตลกตลาดมาหน่บ่ไรบ่บ,บ,บ,บต่ต้องจําเป็นต้องข่างวัวคข่ากล้วยเห็นนะเจ้าว่าเข้ากับปจกักษีดเขาเออมันมันบ่กคือกันบวหีดกับน้ำหวานเจาน้าคือว่าเราเทิงคือกันโมเมตนต์เราเทิงบ่เราเทิงคือกันเำาบ่จักษีดเขาอืมราะมันเป็นการทรมุว่าการที่ว่าเขา การสาัตวาชีวิตบางเ่อบางทีกระทั่งพระผู้ใหญ่เป็นกับโบโบเ็นดีเ็นงาม,มานะพี่น้องเนาะแต่ว่าหลายลายคนเอฟซีเพิ่นเบิ่งนี่ก็เรื่องในครอบครัวกระทึงแบบว่าเอา,าสีไปเบียดเบียนคนอื่นนี่กับมันกับบุรีนะคำบาทเนงะบาทหนึ่งมาหรอเปล่าแม่เลยครับ อย่าแลกกันมานนะบาทหนึ่งสีบปีมีเงิงนมาแต่ใช้เนาะแต่ง,วงัวนี่ยยังพองแห้งเนี่ยน้อยชวนเนาะอยู่ไปนะคกับลูกกับตเต่าชวนเลยมีแต่ว่าตาังมุกตังใจก่อนทำว่าเมียเจ้ายัางขิดหอดเจ้าอยู่หรือว่ายัางหักยังแพงลูกอยู่นี่คอยว่ามันมันบุกเกี่ยวกันดนกกับตัวนั้นบางเถีองที่เราอาจจะมาหาเจ้าเองชอบมืองเด้อทำเจ้าไปเชียคอยข่าวเฮาเป็นภัย ออกห่อนออกล้นหรือว่าเขาเป็นพายไปน้าเพิินนี่เสียงเงินไหมมีแต่ว่าเบิ่งไปเรื่อยเพราะว่าคอยเห็นมาโมเมนต์ว่าแต่นี่เนาะคอยเห็นมาหลายหลายหลายโบนนาะบางเถื่อบางทีอ่าภรรคผุ้ใหญ่เป็นสั่งเพื่อนให้บ่ได้วัดถือไปให้มามือได้มือหนึ่งเนาะอยู่ทางพอ่อทั้งแม่พุ่นสมมติว่ามีเอื้อยมีนอ้องมันลายคนโอ้ยเมื่ออยู่น้ำดูน้ำพัวกูนะแบบนี้ก็มีอีกได้ มันเคยมีมาเด้อโดยอันนี้โบเมนว่าเฮาเห็นแต่เขตเลา่าเขตเดียวนี่แหละพี่น้องเฮาเห็นเคตที่ผ่านมาซมบิกอะม่ห้างเนาะอยู่กับลูกเพราะว่ยาพระผู้ใหญ่เป็นส้างเฮื่อนหาได้บัดเพราะว่ามันยังหักยังแพงกันอยู่ด้วยฮะมังเถื่อกันนี้จากการย่นคว่ำจำเป็นย่นคว่ำถุกเนี่ยมาได้บัดงูมาอยู่น้ำกันคาว่าเฮายังหักยังแพงกันเฮายังบบได้นั่นมีแต่ว่าเฮาเปลี่ยนเปลี่ยนชิงที่เขาบบมัก เปลี่ยนที่เขาสมมติว่าเขาว่าเฮาเห็ดเนว้ทางโมดีเฮากะยาในยาในจุดนั้นเนี่ยปับปรุงตัวเองใหม่เลยเพราะว่าสมมติว่าผู้รักผู้ใหญ่เป็นช่วยชมแชมเพื่อนช้านเนาะเห็ดไฮมันเป็นตาอยู่ต่เนีนตานาขึ้นให้มันซ้ำบ้านชุมเมืองเลยกะเฮากะปับปรุงตัวเองในจุดนี้มันอาจจะดีขึ้นเนอะดีได้ที่ว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เป็นมองเห็นหลายๆคนอ่า พะก,การถ่ายคลิปนี่ถาวุม,มีผู้ไรผู้หนึ่งเขามาถ่ายนี่ถือว่าขาดโอกาสลายได้พี่เนาะ<ด>ขาดโอกาสนะครับพระคำบานหน่งยาเลยจะเป็นโบนเพิ่นและ,ะมันแทงมันปวดซ้ำแทงใหม่นะพังแล้วเพราะเพราะอันน, <หา S 1> นี้เรื่องปัญหานะถือว่าพระผู้<ม>ใ,หใหญ่เพิ่นชงสารลูกเจ้าสมุดเพินเ่นเข้ามาเพิ่นเฮ็ดให้นี่เพิ่น่งเสริมให้ลูกเจ้าทำเฮี้ยนหนังเชงหนังสือนี่ถือว่า นุ่มมือเอาแล้วชวนเลยโด้วยให้น้องๆได้ทำได้เรียนได้เรียนและปีนี้เดือนสิบเป็นกเก่าเดือนสิบได้เข่าหงเียนได้เขาจงไว้จะอีน้อยๆเมนเมนจงไว้แต่ผู้น้อยผู้ใหญ่ในสมมติว่านั่งกับยังไหวเขา่าเข่าพออ่านได้เขียนออกนี่ก็ยังไม่เคยเข,ข่าจะเถื่อน,อนยังเด็กเก่าปีแด็กยังไม่เคยเข่า,ขาขหงเียนจะเถื่อนแบบเขาใหญ่นั้นมันไต่ชายกาง่ายได้เข่าเป็นนังเชะนังซื้อ เออมันพออะไรมีผปะกูว่าน้ำได้ยังว่าบ้านนั่นบ้านนี่ก่สีบมหูได้เนาะครับไปเห็นป้าย,ายบ้านนั่นบ้านนี่ก็จักไปบ้านอะไรวะเห็นยุป้ายมันโมปากน้ำวบะนี่วได้ในี่แค่นี้อ่อานได้เขียนออกพอนะ,ะได้ปอหา,ายายและวเมนเมนพอหายาอซีพอซีเฮียนจบของพอซีพอหายาเนี่ยว่าอย่างไงวคือว่าเข้าไปใส่กับแค่เน้แล้วมันอ่านได้เขียนออกเลยคำโมเฮียนจักดีเด้ยนี่โอ้ย ยะายเลยมันมันโมมีคมหูติดโตเลยมันยะบางเถื่อเด็กน้อยผู้มันฉลาดแท้น่ะจบปวสีปวหานี่กะบันนี้มันมาเฮียนเพิ่มเติมนำโทรศัพท์โทรศัพท์นี่มันก็เฮียนเองเป็นอ่าขุมมือนี่มันโลกโซเชียลมันง่ายมันก็พัฒนาตัวมันเองขึ้นหากหากในความคิดของเราเนี่ยเราเห็นใหม่เราจะเห็นเฮือนดินโมคือเฮือนไม้เหรอเฮือนดิน เคื่อนดินบอกเราเราบอกว่าเมนเมนอันที่เราเขามาหาเา้เมือนี่เอ็ไม่ไม่เป็นเต๋าุ้ยไปวะเปลนชะลาอันบอกเป็นเป็นเปลนชลาโอ้เรว่าเอ็มเปลนชะลายังแค่ายบ้านบ่อสิงนี้นะพี่น้องเนาะเป็นชะลาเน็ไม่ชะลาขึ้นอืมดีนะสิมันกิดสิดีแบบหนึ่งไม่ชะลาเนี่ยพี่ว่าเอาซื้อขอมาแหละมันบริทาสี มันมันน่ะสิไว้สิไว้อยู่ค่อยว่าเพราะว่าเฮามีแต่ว่ายิงยิงยิงันยิงใส่ติดติดติดเดียงกันขึ้นเลยนั่นเลยถ้าว่าเป็นปูนนี่เพื่อเฮาฉีฉาเพื่อเฮาสีโกนี่นั่นนี่อีกแล้วแต่่นเหตุใดก็ได้พอได้อยู่เนาะด้ยพอได้อยู่พอผลหม้ตห้งแต่คิดว่าสีเอาอันนั่นบ่คิดว่าสีเอาอันเอาดินเข่าให้มันทุงจังหน่อยบ่ โดยเออไปไปเบิ่งไปจะยูเข้านี่แหละทมหน่อยนึน่ะไปเบิ่งพี่น้องครยูดินเกามื้อนี้นี่คือว่าไม้ที่จัดเรียงมื้อนี้เนาะโดยไม้ที่ว่าเพิ่นฟองกันเมียนมื้อนี้เออ